นี่ครับ ไม้ไผ่ที่ผมจะเอาทำ โต๊ะนะครับไม่ใช่ทำโต๊ะทำเป็นคล้ายเถียงนานะครับแต่ว่าไม่มีหลังคาครับ นี่จะขึ้นไม่รู้ว่าจะขึ้นตัดเองหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะได้ปลาหรือเปล่านะครับก็ มันเคยลั่นหลายครั้งนะครับแล้วก็ไม่ได้ปลานะครับแต่ว่า มีปลาทุกอย่างจริงๆครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าได้ปลาอะไรนะครับ มาลุ้นกันนะครับ รดน้ำผักต่อนะครับ สวัสดีครับผมตั้มพากินพาเที่ยวนะครับผม คลิปนี้ก็ อย่างเช่นเคยนะครับก็ มายำกันนะครับก็ ไม่รู้ว่าจะ ติดหรือเปล่านะครับ ก็มาดูกันนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับก็ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะครับ ก็เป็นช่วงหน้าร้อนก็เลยสว่างเร็วนะครับ ก็โอเคครับ <laughs> แค่ขี้หูขี้ตาอยู่ โอเคครับเดี๋ยวเราไป ดูจันกันเลยดีกว่านะครับ ก็เป็น บรรยากาศยามเช้าๆ เสียงนก เสียงจิ้งหรีดก็ยังร้องอยู่ นะครับ เสียงนกนี่ปกติอยู่แล้วครับร้องทั้งคืนนะครับที่นี่ โอเคเดี๋ยว นี่ครับก็ ดูผลงานนะครับ <laughs> ก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ ก็ วันนี้ก็คงจะ ได้ไปอีกเยอะนะครับ ยังอีกไกลนะครับ ไม่ เสร็จง่ายๆนะครับก็ ตัดไปเรื่อยสุมไปเรื่อยนะครับ นี่เหลืออยู่ทางนี้อีก โอ้ยทำอยู่คนเดียวเรื่อยๆครับเหนื่อยก็พัก เดี๋ยววันนี้อาจจะมา ทำกับข้าวอยู่ในสวนนี่นะครับไม่ใช่ทำกับข้าวนะครับ ทำอะไรนะ ทำปลา หรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ โอเคครับจันอันนี้ก็ไม่ลั่นนะครับ จันนี้ไม่ลั่นนะครับ ก็ไปดูอีก อันต่อไปนะครับ นี่ครับ ไม้ไผ่ที่ผมจะเอาทำ โต๊ะนะครับทำไม่ใช่ทำโต๊ะทำเป็นคล้ายเถียงนานะครับแต่ว่าไม่มีหลังคาครับ นี่จะขึ้นไม่รู้ว่าจะขึ้นตัดเองหรือเปล่านะครับ ขึ้นได้ก็ขึ้นนะครับขึ้นไม่ได้ก็ไม่ขึ้น ก็หา อันที่มัน เอาง่ายๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูจันกันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ว้าว ครับ อันนี้ลั่นนะครับแต่ไม่รู้ว่า จะได้ปลาหรือเปล่านะครับ ก็ เรามาดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะได้ปลาหรือเปล่านะครับก็ มันเคยลั่นหลายครั้งนะครับแล้วก็ไม่ได้ปลานะครับแต่ว่า เราต้องดูนะครับมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้อีกหรือเปล่านะครับผม ได้ยินเสียงครับ มีปลาทุกอย่างจริงๆครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าได้ปลาอะไรนะครับผม ถ้าเป็นตัวใหญ่ๆนะครับ ทำกินแล้วครับนี่ เดี๋ยวมาดูกัน มาลุ้นกันนะครับ โอ้ เฮ้ยหางขาดเลยครับ หางขาดเลย ครับ หางขาดไปครับเมื่อกี้เดี๋ยวก็งอกขึ้นมาอีก ก็ ถ้าได้ตัวใหญ่ๆทำกินนะครับ นี่ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ เห็นเขาว่าทำกินแล้วเนื้อมันเหมือนอะไร เหมือนไก่เหรอ เดี๋ยวว่าจะลองทำกินดูนะครับจะเผาหรืออะไรสักอย่างนะครับถ้าได้ตัวใหญ่ๆนะครับนี่ได้ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ นี่ครับ ปล่อยนะครับ ได้ตัวเล็กนิดเดียวปล่อย นี่ครับ <laughs> ได้สองตัว วันนี้ได้สองตัวครับ แต่ว่าเป็นปลาเล็กนะครับ ปลากระดีกับปลา อะไรเขาเรียกปลาขยะอะไรปลา ชักเตอร์ <laughs> ซ็อกเกอร์ชักเตอร์ซักเตอร์อะไรนี่แหละ เรียกไม่เป็น เดี๋ยวไปค้นดูใน Google ก่อนนะครับ ว่าเขาเรียกปลาอะไรนะครับ ผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับ ปลาอะไรชักเตอร์อะไร หรือว่าปลาดูดนะครับ ได้ปลาดูดนะครับนี่ ปลาดูดหนึ่งตัวปลากระดีหนึ่งตัว แต่เราก็ปล่อยนะครับ เพราะว่าตัวเล็กอยู่ ครับ ปลากระดีนะครับ แล้วก็ ปูน้อยอีกตัวหนึ่ง <laughs> ได้ปูน้อยอีกตัวนึง นี่ ก็ ไม่อะไรมากนะครับ ก็ เดี๋ยวปล่อยนะครับ ปล่อยทั้งหมดเลย โอเคครับ เอาจั่นลงไปไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็ โอเคครับ เดี๋ยว ไป รดน้ำผักต่อนะครับ ครับก็ รดน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากไปยามจั่นมานะครับ ก็ได้ปลา ดูดแล้วก็ปลากระดี่แล้วก็ปูน้อยตัวนึงนะครับ แล้วก็ปล่อยไปแล้วนะครับ ก็ จะมาปิดคลิปแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กด Subscribe นะครับ ให้ด้วยนะครับ ก็ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ฝาก หนังขยาไว้ด้วยนะครับ ก็ รายได้ผมจะได้มาจาก ตรงนั้นเป็นส่วนใหญ่นะครับ ผมจะได้มีรายได้ ทำอะไรอีกเยอะแยะนะครับ ถ้า เพื่อนๆช่วยดูหนังขายานะครับ โอเคครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ คลิปนี้ก็พยายามจันแล้วก็มารดน้ำ ผักนะครับรดน้ำข้าวโพดที่ปลูกไว้ทานนะครับ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากผมตั้มพากินพาเที่ยวไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม